เกิดอะไรขึ้น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดตัวสินค้าใหม่ FC ตื่นเต้นรออุดหนุนกันรัวๆ ค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มก็มีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ล่าสุดพี่น้อง พี่น้องเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ค่ะ เพิ่นโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนโตของลาวนั่นแหมพี่น้อง โพสต์ว่าจั่งใดวะติ มามาสิเว้าสู่ฟังค่ะ บอสบิ๊กโพสต์ว่า ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ ถ่ายแบบรอบค่ำครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งโพสต์เด้อค่ะเด้อ เพิ่นโพสต์บอกว่า อะไรเนี่ย ว่าซั่น แล้วก็เครื่องหมายคำถามนะคะ ว่าจะไม่ให้ดูแล้วนะ ว่าซั่น เพิ่นโพสต์จั่งซี้ หมายความว่าจั่งใดค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้น ผู้ใหญ่บ้านคือโพสต์จั่งซี้ ไป เฮานำไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง บัดใดแท้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวโพสต์เปิดโตสินค้าใหม่ของลาวค่ะ สินค้าใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อค่ะพี่น้อง เป็นยาสีฟันเด้อ ฟินเดนต์ว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งแหน่ หลอดสีขาวนี่ค่ะ ตัวหนังสือสีฟ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ ลาวโลดมาโปรโมทเนาะพี่น้อง ลาวพร้อมเปิดโตมื้ออื่นต่อค่ะ วันที่ 20 สิงหาคมพี่น้อง นี่ เพิ่นว่า เพิ่นโฆษณาว่ายาสีฟันเพิ่นดีคัก เผื่อไผสนใจเนาะค่ะเนาะ อยากได้ยาสีฟันเพิ่นไปใช้พี่น้อง จั่งใดพี่น้องก็สั่งนำเพิ่นได้เด้อว่าซั่น โดยเฉพาะผู้ใดที่เป็นหินปูนนะคะพี่น้อง หินปูนเกาะตามฟันนะคะ ฟันเหลืองค่ะพี่น้อง ลาวละบอกว่าใช้ดีคักพี่น้อง ใช้ดีคักเพิ่นว่า อีกอย่างหนึ่งหินปูนหลุดเบิดเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีหินปูนหลายๆนั่นค่ะ เอาไปใช้เลยค่ะ แปรงเช้าเที่ยงแลงนะพี่น้อง หินปูนหลุดเบิดว่าซั่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า อีกอย่างหนึ่งเพิ่นบอกว่า ลมหายใจสดชื่น หอมตลอดทั้งวันว่าซั่นพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวโพสต์ ที่ลาวบ่อยากให้เบิ่งเลย บ่อยากให้ฮู้เลยว่าซั่นค่ะ แต่ว่าการปิดบ่ได้ดอกเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อ แฟนคลับเจ้าหลายปานนี้เนาะค่ะเนาะ อันทาง FC นั่นเพิ่นก็เป็นห่วงผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ เห็นโพสต์แบบนี้นะคะ FC หลายๆคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ผู้ใหญ่บ้านล่ะค่ะ คอมเมนต์ว่าจั่งใดวะติ มาฟังนำกันค่ะพี่น้อง FC ก็บอกว่า มักแคปชั่นเด้ ปังมาก ว่าซั่นเพิ่นว่า และอีกหนึ่งท่านก็บอกว่า ชื่นชมความขยัน ความพยายาม ความเข้มแข็ง ความกล้าคิดกล้าลงมือทำของน้องบิ๊กมากๆครับ ว่าซั่น ผู้บริหารอายุน้อยวัย 24 ปี สุดยอดเลยค่ะ บอสบิ๊กของเฮา หัวคิดลาวการตลาดอีหลีค่ะพี่น้อง ลาวบ่ปล่อยให้เวลาเสียไปอีหลีค่ะ FC ก็บอกว่านะคะ หล่อเกาหลีมากค่ะ ว่าซั่น ลุคนี้เหมือนหนุ่มเกาหลี จีน ไต้หวันมาก ว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งเนี่ยค่ะ เพิ่นถ่ายทั้งรับถ่ายโฆษณา ทั้งขายยาสีฟันพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยบอสบิ๊กเฮานี่นะคะเนาะ เป็นไอดอลของหลายๆ คน น่าจับตามองจริงๆ ค่ะทุกคน มีพี่ๆ FC นะคะ เข้ามาคอมเมนต์อีกค่ะ บอกว่ายินดีในความสำเร็จ เป็นกำลังใจ อยู่เคียงข้างในทุกอุปสรรค ฮักเด้อลูก ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ใดๆ แล้วนะคะ FC ทุกคนนะคะ ก็คอยสนับสนุนเป็นกำลังและแรงใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ ทุกมื้อนี้ โอ้ย ธุรกิจลาวนี่เนาะค่ะเนาะ นับบ่ได้แล้วค่ะว่ามีหยังแหน่เนาะ ตั้งแต่ค่ายโตเกียวมิวสิก รถแห่นะคะเนาะ แล้วก็มาสิเปิดวงหมอลำโตเกียวบันเทิงศิลป์อีก ไหนจะรวมไปถึงธุรกิจแคบหมูอีกนะคะเนาะ แล้วก็มายาสีฟันอีกค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เพิ่นสิมีอีหยังอีก ก็สิมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางอุ้มยอดรักชาแนลไล่บ่เบิดค่ะ ธุรกิจเพิ่นหลาย เพิ่นมีเซอร์ไพรส์ใหม่มาตลอดเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ล่าสุดมื้อนี้ค่ะ เพิ่นก็รับงานเนาะค่ะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะเนาะ พังโคนเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลแถวสกลนครก็อย่าลืมไปเบิ่งเด้อ มื้อนี้ค่ายโตเกียวมิวสิกเพิ่นเต็มวงเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังเดินทางไปค่ะ ป่านนี้สิฮอดแล้วล่ะเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้ทีมงานเฮาเดินทางไปทำการแสดงที่จังหวัดสกลนคร เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กเด้อ งานเพิ่นหลาย คิวหลายคักพี่น้อง เนาะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮาแหน่นำกันเด้อค่ะเด้อเนาะ ผู้ใดมีบุญมีงานนะคะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะ อย่าลืมนะคะเนาะ ช่วงนี้บอสบิ๊กเฮาก็จะแม่นขยันแฮงเนาะค่ะเนาะ ไหนจะถ่ายแบบนะคะเนาะ ไหนสิเปิดโตสินค้าใหม่ ไสสิไปอัดรายการที่เวิร์กพอยต์อีกนะคะ ไปกลับกรุงเทพฯ ขอนแก่นอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ธุรกิจหลายๆ จั่งใดก็ขอให้บอสบิ๊กพักผ่อนแหน่เด้อ อย่าสิเฮ็ดแต่งานหลายๆ เด้อค่ะเด้อ FC แล้วก็อุ้มยอดรักชาแนลก็เป็นห่วงผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าลาวก็มีลงเนาะค่ะเนาะ ลงในเฟซบุ๊กของเพิ่นอยู่ค่ะ ว่าเพิ่นสิเปิดตัวสินค้าใหม่เนาะ เพิ่นก็กำลังถ่ายแบบอยู่นะคะเนาะ ก็มี FC หลายคนนะคะ เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยค่ะ อยากอุดหนุนค่ะ ว่าสิซื้อได้ช่องทางใด อุดหนุนได้ช่องทางใดก็รอมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวสิบอกว่าขายในราคาจัก แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ลาวบอกว่าสินค้าตัวนี้ลาวตั้งใจแฮงค่ะพี่น้อง ลาวเทสตั้งบักหลายรอบเด้อ กว่าสิได้ออกมาดีปานนี้เพิ่นว่า ของดีเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องลองละเด้อ บาดทีนี้เด้อ มื้ออื่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นก่อน เปิดตัววันที่ 20 เดือน 8 เพิ่นว่า 20 สิงหาก็สิมื้ออื่นนี่ตั๊วพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ ลาวสิโพสต์ ลาวสิประกาศว่าจั่งใดแนวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้บริหารเด็กนะคะเนาะ อายุยังน้อยเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ลาวก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ น่าจับตามองมากเลยค่ะ ในเรื่องธุรกิจนะคะ แล้วก็วงการหมอลำนะคะ เป็นวงที่เติบโตไวมากๆ เนาะค่ะเนาะ หลายคนเห็นแล้วก็สิมีความรู้สึกคือกันล่ะค่ะกับอุ้มเนาะว่าโตไวมากๆ แล้วก็เป็นที่รู้จักนะคะของทุกคน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านลาวนี่ ลาวเฮ็ดการตลาดนี่บ่ได้รู้จักลาวผู้เดียวเด้ค่ะพี่น้อง ลาวนี่เฮ็ดการตลาดให้รู้จักลูกๆ ทีมโตเกียวมิวสิกทุกๆ คนนะคะ เฮ็ดให้มีแม่ๆ นะคะ FC กันทุกคนเนาะค่ะเนาะ เป็นที่รู้จักของทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้อง ครอบครัวโตเกียวมิวสิกเนี่ย คือตอนนี้เป็นที่รู้จักของคนทุกคนแล้วนะคะ คือจั่งอุ้มนี่ก็แต่กี้บ่ฮู้จักเด้ค่ะ ฮู้จักแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พอลาวมีลูกทีมนี่ ลาวก็มีการตลาดเนาะค่ะเนาะ ให้ฮู้จักเบิดทุกคนค่ะ ไปทำการแสดงหม่องใด ลาวก็แนะนำให้ฮู้จักเบิด แดนเซอร์ผู้ใด ลาวก็ให้ฮู้จักเบิดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คือเขาผลักดันทุกคนจริงๆ นะคะ สุดยอดอีหลีค่ะ บอสบิ๊กเฮาใจดีอีหลี สุดท้ายนี้นะคะ พี่น้องมีคอมเมนต์อิหยังเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงไปได้เด้อค่ะเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ นะคะ กดไว้เด้อพี่น้อง ติดตามไว้เด้อ เพื่อมีข่าวสารใหม่ๆ อัปเดตเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายโตเกียวมิวสิก อุ้มสิเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังเด้อ สำหรับคลิปนี้อุ้มขอจบไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ